สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ วันนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม นี่พามาดูรถเกี่ยวหน่อยครับ อยู่กับศิษย์เจริญการช่างนะครับ 2012 รถของทีมงานชายใหญ่เราเองนะครับ มา เกือบไม่ทันครับ โอ้ เหลือนิดเดียวจะเสร็จแล้วครับนี่ โอ้นา สวยมากครับนายาวดีครับ รถเกี่ยวไม่ต้องเลี้ยวบ่อยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยโหนาแรงเล็กๆครับ ลงไปแทบจะสุดตัวแล้วครับผม อันนี้เป็น งานแรกนะครับของปีนี้นะครับเปิดฤดูกาลมานะครับ ก็ถือว่า ลองเช็ครถไปในตัวนะครับ ว่ามันคล่องหรือเปล่านะครับติดขัดตรงไหนไหมนะครับ เราจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้คนขับใหม่นะครับ พี่บุญชู เป็นคน พื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็แกก็หางาน ให้เราด้วยขับรถด้วยนะครับช่วยกันครับ เราได้คนขับใหม่นะครับโชเฟอร์ใหม่ ก็ดูแก ฝีไม้ลายมือก็ใจเย็นดีนะครับใจเย็นดีนะครับ ดูเหมือนจะค่อนข้าง ที่จะรักรถนะครับดูแลรถดีนะครับ เอามาเช็คซ่อม ช่วยกันครับ ฟางก็ดูก็พุ่งพอประมาณนะครับ แล้วก็ อยู่ในร่องดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าเขตสุรินทร์เขาจะ อัดฟางนะครับ ไว้ให้ โคกระบือนะครับ ก็เกี่ยว เสียงก็นิ่มดีครับ นิ่มดี เครื่องก็ไม่โหลดไม่ตกนะครับ ก็พอใช้ได้ ก็น่าจะไม่มีอะไร น่าเป็นห่วงครับ น่าจะจบนะครับ ปกติรถที่เคยเกี่ยวทุกปีคล่องๆนะครับ ถ้ามีการปรับแต่ง ในแต่ละปีนะครับ ก็อาจจะมีจุกจิกติดขัด รถที่เกี่ยวคล่องๆไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวคล่องเหมือนเดิมเสมอนะครับ มันอาจจะไม่เป็นเหมือนอย่างทุกปีเสมอไปนะครับ เราต้องมีการมาทดลองก่อนนะครับ ศิษย์เจริญการช่าง 2012 นะครับคันนี้นะครับ อายุอานามก็ประมาณ จะ9 ปี 10 ปีเข้าไปแล้วนะครับ รูปร่างรูปทรงนะครับ ก็ยัง ดูดีสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับ ยังดูเดิมๆอยู่นะครับ ไงก็มานอกพื้นที่นะครับ ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยนะครับผม คันนี้เราฟิตเครื่องมาใหม่นะครับ เครื่องเดิม กำลังรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดีถอด รื้อออกมา ฟิตเครื่องใหม่ครับ เปลี่ยนลูกปลอกแหวนนะครับ ลูกปลอกแหวนคันนี้เราใช้เป็นของเก่านอกเก่าญี่ปุ่นนะครับรื้อเครื่องเอาเลยครับ ใช้เป็นลูกของ JO8E ครับ ลูกปอกแหวนของเทอร์โบไปเลยนะครับ มันจะได้ทนๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆการใช้งานก็อยู่ประมาณปีหนึ่งนา รถอีสานบ้านเราก็จะอยู่ประมาณสัก เดือนหนึ่งครับ ใช้งานประมาณเดือนหนึ่งต่อครั้งนะครับ ต่อปี ก็หมดข้าวเกี่ยวแล้วครับฤดูกาลหน้าปังก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ได้บุกงานสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะจอดไว้ละนะครับ พอดีเรารื้อเครื่องมา มันไปเจอท่อ ไอดีนะครับ ท่อ อากาศนะครับ รั่ว รอยมันมีรอยร้าวรั่วนะครับ ทำให้ฝุ่นละอองเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้นะครับ แล้วก็ ทำให้ มีส่วนทำให้ เกิดการสึกหรอเร็วนะครับ ตัวนี้ก็ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็ดูแห้งดีไม่มีที่รั่วซึม แล้วก็กำลังก็ใช้ได้นะครับ เรื่องควันเรื่องอะไรก็ไม่มีครับ ใสๆเลยครับ นี่ครับ จบไปแล้วหนึ่งแปลงนะครับ วันนี้เจ้าแรกแหกหมานะครับ เกือบมาไม่ทันครับ อันนี้เป็น ตัวเดิน200ครับ เครื่อง JO8C J4 นะครับ ปั๊ม22 O90 ครับ น้ำหนักรถทุกอุ้มก็ประมาณ2ตัน2 2ตัน3นะครับ อันนี้ช่วงล่างสั้น นะครับ ประมาณ4ถ้าเป็นข้อสูงก็45ข้อนะครับ ข้อ ต่ำก็44นะครับ เลี้ยวง่ายครับเลี้ยวเบานะครับ กับนาเล็กๆเนี่ยสบายเลยครับ แต่มันก็จะมีปัญหาตอนที่เราขึ้นคนานะครับ มันก็จะฟาดหน่อยนะครับ ขึ้นคนากับ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ มันก็จะไม่ค่อยนิ่มเหมือนรถ ช่วงล่างยาวนะครับ จบข่าวครับท่านผู้ชม จบแล้วนะครับหนึ่งแปลงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ